ตุ๋นฟักเห็ดหอมค่ะ ใส่ไก่นะคะ แล้วก็มีกระเทียมพริกไทยเนาะ ทำเป็นมังสวิรัตินะคะวันนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ